รายการนี้ โอ้โหพี่แล้วพี่เคยเห็นยาฟ้าหรือเปล่าล่ะพี่ยาฟ้าไม่มีอยู่แล้วลังธรรมดา พี่จ๋ามาก่อนได้เลยนะครับนะ มาก่อนได้เลยนะครับ เอาแล้วครับพี่นะครับยาฟ้านะครับมีเฉพาะรังทอคอเท่านั้นนะครับพี่รู้แล้วพี่ใส่มาก่อนเลยพี่เลขอะไรมันก็เกิน 5,000 อยู่แล้ว 6,000 มันเกินอยู่แล้วนะครับ 6,000 5,000 มันเกินอยู่แล้วพี่ชายนะครับ 3,700 มาแล้วนะครับไม้ผมก่อนได้เลยนะครับไม้ก่อนได้เลยพี่ชายนะครับ ไม่ต้องรอช้าพี่ 4,000 มาแล้วครับพี่นะครับนะ 4-5,000 มาก่อนได้เลยพี่เลขอะไรก็เกิน 7,000 อยู่แล้วนะครับเลขอะไรมันก็เกิน 7,000 พี่นะครับ มานะครับรอกอที่9นะครับ 4,500 มาแล้วนะครับไปยาวๆได้เลยนะครับ ไปยาวๆได้เลย 4,500 นะครับ 4,500 4,600 พี่แดบมาเลยครับ รอกอนี้มีเฉพาะรังทอคอนะพี่นะครับลงยาน้ำงอลงยาทรงเครื่องนะครับ เหรียญพระพังประการพระโพธิสัตว์แดนใต้นะครับนำอยู่ 4,600 ครับ นะครับอย่าให้น้อยหน้ารายการที่10นะพี่นะครับรายการที่9นะครับนะ ใส่พาราใส่ศูนย์นะพี่ใส่ศูนย์พารามันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับพี่นะครับหลังเป็นคำว่าทอนาคคืออะไรนะครับพี่ ตรงสีทอที่พี่เห็นเนี่ยผสมทอคอให้พี่ด้วยนะครับผสมทอคอแท้ส่วนตรงกลางเนี่ยตรงองค์เขาเรียกว่าตรง12นักษัตริย์เนี่ยเป็นงานกระไหลนาคหรือเนื้อนาคเนื้อนาคเนี่ยคือเนื้อพิงโกซึ่งมีส่วนผสมทอคอบริสุทธิ์แท้ให้ 70 ถึง 75% นะครับนี่คือเนื้องอรอกอพิเศษไม่ข้าม 8,000 ยีด้วยนะครับ ไม่ข้าม 8,000 ยีด้วยมากับเลขโค้ดและนัมเบอร์อะไรครับต่อให้เป็นเลขอะไรก็ตามมันต้องเกิน 7,000 ต่อให้เป็นเลขอะไรก็ตามพี่มันต้องเกิน 7,000 อยู่แล้วนะครับ8เลขโค้ด85เลข2หลักสวยๆเลย เลขโค้ด85เลข8ร่ำรวยเลข5ความสุขนะครับ8ร่ำรวย5ความสุขเนื้องอรายการที่10ลังนำเลิก นำ 4,600 ครับ หลังทอนาคพี่พารานี้ไม่มีแน่ๆนะครับเลข85นำที่พี่แดบอยู่ 4,600 พี่มั่นใจนะพี่ใครมีบิดแรกแล้วมั่นใจแล้วใช่ไหม ใครมีบิดแรกพี่มั่นใจแล้วนะมั่นใจผมนับดีเลยพี่ 4,700 มาเลยครับ นะครับนะพี่ชายจ๋าพี่ 4,700 ฟังดีๆนะพี่บิดละ100นะครับนะ ฟังดีๆนะพี่ 4,700 พี่เจ ถ้าไม่มีแล้วนะครับบิดละ100นะพี่เลข2หลักนะครับ ผมเล่นให้ไวนะมันดีมันนานมันน่าเบื่อพี่ๆด้วยนะครับ บางทีมันนานมันจะน่าเบื่อพี่ๆด้วยอ่ะผมจบเลยพี่อยากรู้เหมือนกัน พารานี่จริงเปล่า นะครับใครได้ไปน้องยินดีกับพี่ได้แล้ว นะครับใครได้ไปนะผมมีแค่รอกอเดียวนะพี่ผมบอกก่อนนะครับ ผมมีแค่รอกอเดียวนะครับนะเท่าไหร่แอดมิน ใครได้พี่เดฟหรือว่าพี่168ได้ นะครับ พี่อะไรได้ครับพี่168ใช่ไหม พี่168 5,200พี่เดฟไม่ทันนะครับ 5,500ไม่เอาเอา 5,200เอา 5,200พี่ 5,200พี่168แคปหน้าจอพี่ชาย 5,200พี่168แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เล่นเนื้องอให้นะครับจะไล่สลับกันไปเนาะนะครับ เพราะว่าบางทีเนื้องอมันมีแค่อย่างละองค์พี่นะมีแค่อย่างละองค์นะครับ อ่ะไปครับพี่นะครับ พี่168ได้ไปเนาะนะครับ เอามาพี่ชายนะครับลุยครับ เจ้าเป็นจังใดสบายดีบอพารานี้ไม่ค่อยสบายเลย พารานี้ไม่ค่อยสบายเลยนะครับอ่ะไปพี่